กลับมาช่วงนี้ก่อนจะไปฟังการเปิดใจของคุณเรืองไกรนะครับมาดูเรื่องที่น่าสนใจหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านที่บุรีรัมย์เขาบอกว่าไปขอยื่นเรื่องแก้ปีเกิด
อืม
ให้กับตัวเอง
ค่ะ
คือผู้ใหญ่บ้านรายนี้เขาบอกเขาเปิดเกิดปี สองพันห้าร้อยเก้า
อืม
แต่ มีการระบุในเอกสารบอกว่าเกิดปี สองพันห้าร้อยเจ็ด มันมัน มันผิดไปสองปีอ่ะ
อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษียณอายุราชการด้วยว่าถ้าสมมติ
นี่นี่นี่
สองพันห้าร้อยเจ็ด ก็เท่ากับแก่ขึ้นอีก สอง ปีเออ
ใช่ใช่แต่เขายืนยันว่าเขาเกิด สองห้าศูนย์เก้า
ค่ะ
นะฮะก็เลยมีการยื่นเรื่องไปเพื่อแก้ไขเรื่องนี้แต่ปรากฏว่าโดนเจ้าหน้าที่เทศบาลบอกว่าไปหาหลักฐานมา
อืม
ไปหาหลักฐานมาแล้วพอหามาจนเจอนะครับพอไปยื่นก็ยังแก้ไม่ได้ สุดท้ายบอกว่าให้ไปร้องศาลปกครองผู้ใหญ่บ้านรายนี้บอกว่าเหมือนโดนแกล้งอ่ะ
ค่ะ
เหมือนโดนกลั่นแกล้งแต่ปรากฏว่าชาวบ้านเองเขาตั้งข้อสังเกตว่าการยื่นขอแก้อายุของผู้ใหญ่บ้านท่านนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มีความประสงค์ที่จะต้องการยืดเวลาเกษียณอายุราชการหรือไม่
อืม
นี่นะฮะเอามาไล่เรียงแบบนี้ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนื่องจากว่าทางคุณสายพินนกรรำผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ที่ตำบลห้วยราชอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับร้องกับผู้สื่อข่าวบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกรณีไปขอยื่นแก้ปีเกิดนะครับทางผู้ใหญ่สายพินเนี่ยเล่าแบบนี้ครับว่า ตัวเองเกิดในปี สองพันห้าร้อยเก้า แต่ว่าเอกสารล่าสุดกลับระบุนะครับว่าเกิดปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ก็คือแก่ไปสองปีอ่ะ
ค่ะ
โดยพบว่าเกิดความผิดพลาดในทะเบียนบ้านใบเก่าเพราะเจ้าหน้าที่มีการเขียนเลขผิดจากเลขเจ็ดไทยเป็นเลขเก้าไทยเพราะลักษณะมันคล้ายกัน
อืม
สาเหตุที่แก้เพราะเกี่ยวข้องกับการเกษียณอายุราชการเป็นผู้ใหญ่บ้านซึ่งตามหลักเนี่ยจะเหลืออีกสองปีหากยึดตามปีเกิดจริงนะครับ ซึ่งฝ่ายทะเบียนเทศบาลห้วยราชนะครับให้ไปหาหลักฐานจากโรงเรียนแล้วก็ทะเบียนบ้านเก่ารวมทั้งพยานยังเรียกเอาพยานบุคคลให้มายืนยันต่อหน้าแต่เจ้าหน้าที่ส่งคำให้การของพยานเป็นเท็จโดยอ้างว่าพยานทั้งเจ็ดที่ผู้ใหญ่หามาเนี่ยนะครับออบอกว่าพยานทั้งเจ็ดคนบอกว่าไม่ทราบ
อืม
ซึ่งผู้ใหญ่บอกว่าเป็นไปไม่ได้แล้วบอกให้ผู้ใหญ่สายพินน่ะไปร้องศาลปกครอง ผู้ใหญ่สายพินก็เลยอยากตั้งคำถามว่ามันต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอเพราะขนาดคนทั่วไปที่ไม่เคยมีชื่อในทะเบียนบ้านเพราะพ่อแม่ไม่ได้แจ้งเกิดไม่เคยมีบัตรประชาชนแค่มีหลักฐานเป็นพยานบุคคลเจ้าหน้าที่ก็ยังสามารถทำเรื่องให้ได้เลยนะครับ ทางผู้ใหญ่สายพินยืนยันว่าที่ต้องมาดำเนินการเรื่องนี้เพราะต้องการหาความถูกต้องอยากเรียกร้องไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงรัฐบาลชุดใหม่ให้วางระบบการทำงานให้ดีกว่านี้ ไม่ได้ทำเพราะอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อขนาดนั้นเนื่องจากว่าตัวผู้ใหญ่สายพินเองบอกตัวเธอเองเนี่ยก็มีกินมีใช้นะแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นด้วยเพราะมีกระแสข่าวว่ามีการวางตัวผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอาไว้รอแล้วนะครับ
คนธรรมดาอย่างเราเอาถึงขนาดนั้นเลยเหรอแค่ต้องการความยุติธรรมความถูกต้องเท่านั้นเอง ทำไมต้องให้ดิ้นรนไปถึงขนาดนั้นทำไปแล้วก็ต้องการความยุติธรรมเรื่องนั้นตอนนี้ไม่ได้คิดเลยว่าเราจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ
นี่ผู้ใหญ่สายพินก็บอกว่าอยากแก้ไขถูกต้องไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการยืดอายุราชการอะไรเลยนะครับขณะที่ทางด้านของคุณกิตติศักดิ์เกียรติเจริญสิรินะครับปลัดเทศบาลตำบลห้วยราชและอำเภอทางด้านของท่านปลัดเนี่ยนะครับก็บอกว่าหลังจากผู้ใหญ่บ้านมายื่นคำร้องทางเทศบาลก็ทำตามหน้าที่คือมีการสืบหาหลักฐานสืบพยานตามระเบียบนะครับแต่หลักฐานไม่ชัดเจนรวมถึงพยานให้การไม่ชัดเจนนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เลยจำเป็นต้องส่งให้คณะกรรมการระดับจังหวัดพิจารณาเมื่อจังหวัดตีกลับมาให้ผู้ร้องเรียนเขียนอุทธรณ์นะครับก็ทำตามระเบียบรวมถึงครั้งที่สองที่มีการพิจารณาซึ่งหากผู้ร้องยังติดใจหลังจากนี้ก็จะต้องให้ผู้ร้องยื่นศาลปกครองให้พิจารณาเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับ
ทำไม่ได้เมื่อหลักฐาน
คือให้มาแต่ว่าน้ำหนักก็เราก็ต้องชั่งด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ครับ อันเนี้ย เอาจริงๆก็พยานบุคคลผมก็ให้ให้พยายามเอาคนที่ใกล้ชิดที่คิดว่าน่าจะรู้ข้อมูลเขามากที่สุดก็เลยให้เขาประสานมาโดยเฉพาะเรื่องของ พี่ๆน้องๆว่าผมไม่น่าจะมีเรื่องการเมืองเพราะว่าผมก็ไม่ได้พิจารณาเรื่องการเมืองอะไรเลยพิจารณาตามพยานหลักฐานพออุทธรณ์มายื่นยื่นตามในทะเบียนท้องถิ่นผมก็ให้ ให้แจ้งไปว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ก็ให้ฟ้องต่อศาลปกครองภายในเก้าสิบวัน
อืม
ครับเราก็แจ้งไปแจ้งรายละเอียดให้เจ้าตัวทราบ
ผมว่าจะให้ฟ้องศาลปกครองภายในเก้าสิบวัน
ก็ก็ก็ตามระเบียบมันเป็นอย่างนั้น
ตามระเบียบ
ใช่ใช่
เออเนี่ยแล้วสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะ
ต้องไปร้องศาลปกครองถูกไหมคือคือถ้าอย่างเงี้ยคุณน้องท่านผู้ชมถ้าเป็นคนธรรมดา
อืม ค่ะ
ประชาชนคนธรรมดาแล้วไปไปร้องขอเปลี่ยน
อืม
ปีเกิดเนี่ย
ค่ะ
จะมีปัญหาไหม
ก็ต้องหาพยานหลักฐานต่างๆเช่นการเข้าโรงเรียนเมื่อไรแต่ว่าของผู้ใหญ่ท่านเนี้ย
ก็หาพยานเหมือนกัน อืม
ตอนเนี้ยถ้าสมมุติว่าเกิดปี สองพันห้าร้อยเก้านะอายุ
ครับ
ห้าสิบแปด ปี
อ่า
ก็แสดงว่ายังเหลือเวลาราชการอีก สอง ปี แต่ถ้าเกิดสองพันห้าร้อยเจ็ด
จนกว่าจะหกสิบใช่ไหม
แปลว่าเกษียณแล้วนะ
อ๋อ
ก็เกษียณปุ๊บก็หมดหน้าที่ของการเป็นผู้ใหญ่บ้าน เรื่องนี้อาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทางเจ้าหน้าที่เองก็ต้องระมัดระวังด้วยหรือเปล่าเพราะอาจจะมีคนที่เขาก็รอเสียบอยู่
เออ ครับ
เขาก็อาจจะร้องว่า เอ๊ะ
อืม
ปล่อยปละละเลยหรือเปล่าให้ยืดเวลาราชการหรือเปล่า
ครับ ให้คุณเกษียณอายุไปแล้วกลับยังคงทำงานได้อยู่อะไรแบบนี้ใช่ไหมอืม
ค่ะ เออ อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ